klang skin ใครที่มีปัญหาหน้าโทรมหน้าหมองคล้ำ มีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำฟังทางนี้ค่ะ ในวันนี้ klang skin จะขอพาไปรู้จักตัวช่วยฟื้นฟูความหมองคล้ำบนใบหน้า Dermesthetic Alpha Arbutin Concentrate Whitening Booster ตัวยาที่จะเพิ่มออร่าผิวให้เปล่งประกายแบบขั้นสูง จากชั้นผิวภายในสู่ภายนอก ด้วยสูตรใหม่ที่ว้าว และให้อาร์บูตินเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยในตัวยาจะมีส่วนประกอบสำคัญหลักอย่างอัลฟาอาร์บูติน สารสกัดธรรมชาติที่ได้จากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบลูเบอร์รี่ แคนเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่ และแบร์เบอร์รี่ มีสรรพคุณยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินได้โดยตรง ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้ดี ไนอาซินาไมด์ วิตามิน B3 ที่ให้ความอ่อนโยนช่วยปลอบประโลมและฟื้นฟูผิวอย่างครอบคลุม ปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอ และยังทำให้รูขุมขนเล็กลงอีกด้วยค่ะ กลูตาไทโอน สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ และปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น รวมทั้งอะซิทิลกลูโคซามีน ที่มีประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวโดยไม่ทำให้ระคายเคือง ทั้งยังกระตุ้นให้ผิวสร้างไฮยาลูโรนิกแอซิดได้ตามธรรมชาติ ทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น และก็แลดูอ่อนวัยด้วยนะคะ สำหรับตัวยาจะใช้วิธีการฉีดเข้าไปยังชั้นผิวหนังค่ะ ซึ่งแนะนำว่าจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ สูตรนี้จะไม่ทำให้รู้สึกแสบเหมือนรุ่นก่อนๆค่ะ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยและผ่านการรับรองจาก อย. ไทยเป็นที่เรียบร้อย 1 กล่องจะบรรจุ 5 ขวด ปริมาณขวดละ 3 ml สามารถติดตามชมผลิตภัณฑ์จาก klang skin ได้ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ klang skin